สวัสดีครับ ที่นี่ RDD รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับ ผมขุนแผนเบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ RDD รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครือ อาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมมี Mercedes-Benz อ่ะบอกขุนแผน Mercedes-Benz อีกแล้ว ซึ่งตัวนี้นะผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัว Plug-in นะครับ เป็นตัว E350e นะครับ และที่สำคัญเป็นตัว AMG Part AMG ชุดแต่ง AMG นั่นเองนะครับ คันนี้บอกราคาเลย 400,000 ไม่ใช่ 400,000 1,489,000 บาทนะครับ ได้ชุดแต่งเป็น AMG นะ ราคาน่าจะย่อมเยาวกว่าหลาย ๆ ที่และที่สำคัญคันนี้ไมล์อยู่ประมาณ 70,000 กว่ากิโลเท่านั้น กับเลขทะเบียน 8กไก่ชช้าง 388 นะครับ สามารถเสียบปลั๊กอินได้ตรงช่วงบริเวณนี้นะครับ ด้านท้ายจะเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าเป็น E350e plug-in นะครับ สภาพภายนอกโดยรวมนะครับ สวยสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ชุดแต่งล้อเนี่ยเป็นแบบ AMG นะหล่อทีเดียวหล่อเหลาเอาการนะ ไม่ธรรมดาไฟหน้านะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเป็นแบบดาวแบบนี้นะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูภายในก่อนพาไปดูภายในด้านบนนะครับเขาก็จะเป็นหลังคาแบบหลังคาสลูปอย่างนี้นะ เป็นสีดำนะครับ ขออนุญาตฝุ่นเยอะนะฝุ่นเยอะนิดนึง เดี๋ยววันรับรถนะครับ เดี๋ยววันรับรถนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ เปิดขึ้นมานี่เขาก็จะมีเป็น ambient light นะ สวยเลยทีเดียว ขออนุญาตพาเข้าไปนั่งปุ๊บ 79,149 กิโลเมตรนะ ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นหรือเปล่าเอ่ยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟไฟเขาจะค่อยๆปรึ๊บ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 ขึ้นมาอย่างนี้นะสวยเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ push start สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมขออนุญาตลดเสียงลง volume นะ ลดเสียง volume ลงนะครับ ตอนนี้ไมล์70,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นแบบระบบไฮบริดนะครับ สามารถเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ชอบตรงหน้าจอเขาจังเลยนะครับ ก็คือจะเป็นแผ่นยาวๆเลยนะ แล้วก็เพิ่มเติมภายในเนี่ยได้เป็นชุดคาร์บอนแบบนี้นะสวยทีเดียวนะครับ ใครหาอยู่นะ เป็นชุดคาร์บอน part คาร์บอน ผมว่าน่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียว เพราะว่าสภาพโดยรวมแล้วค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วน้ำเห็นไหมเอ่ยนะ ก็จะมี 2 ช่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ช่วงแอร์นะนี่ปรับอุณหภูมินะครับ ช่วงปรับอุณหภูมิขึ้นลงนะ ค่อนข้างอิสระนะครับ แล้วก็แยกซ้ายขวาเพิ่มเสียงลดเสียงแอร์นะครับ เขาจะค่อยๆออกมาแม่สวยทีเดียวนะครับ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะครับ แล้วก็เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะมี paddle shift ด้วย1,489,000 นะ ถือว่าโอเคในส่วนของ E350e ผมชอบในส่วนของ Ambient Light เห็นไหมสวยสวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ การปรับเบาะนะสามารถที่จะปรับ seat ตรงนี้ได้ด้วยปรับในส่วนของตรงที่รองน่องตรงนี้นะตรงรองน่องนะครับค่อนข้างโอเคนะครับกับราคา 1,489,000 บาทนะครับซึ่งได้เป็นตัว AMG นะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเพิ่มเงินอีกหน่อยหนึ่งนะครับได้เป็นตัว AMG แล้วก็ราคาน่าจะย่อมเยาวกว่าหลายๆที่มีหูของคนจีนมาอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> น่าจะ ผู้ใช้งานผู้บริหารเก่านะครับน่าจะเป็นคนจีนนะแล้วก็การไล่ตะเข็บในส่วนของคอนโซลนี้ถือว่าสวยนะครับเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ภายในถือว่าดีเลยทีเดียวเพิ่มเติมมีสลูปให้ด้วยแน่ไม่ธรรมดานะสามารถเปิดปิดสลูปได้นะครับดีเลยทีเดียวนะครับ E350e นะครับ Ambient Light นะครับเป็น Ambient Light 64 หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะขออนุญาตเช็คข้อมูลให้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าสีในส่วนของ Ambient เนี่ยครับสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสีม่วงแล้วก็น่าจะเป็นสีอื่นๆนะครับแต่ตอนนี้ถ้าในกล้องเห็นก็จะเป็นแบบสีออกชมพูแล้วล่ะนะ <laughs> ลูกเล่นนะครับและอีกส่วนที่ชอบก็คือหน้าจอนะเห็นไหม ยาวเลยทีเดียวนะครับเป็น แผ่นเดียวกันเลยนะถือว่าค่อนข้างโอเคนะผม ไม่มั่นใจภาษาในส่วนของรถเบนซ์เรียกว่าไงนะใครรู้ตอบทีนะแล้วก็ Paddle Shift นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะกับ Mercedes-Benz รุ่นนี้นะครับส่วนตัวชอบบอกว่าชอบทุกรุ่นเลยคุณแพน <laughs> นะอ่ะแล้วก็เรามาดูในส่วนของสำเนาตัวรถนะครับรถเป็นโฉมปี 2018 นะกับคันนี้ E350e นะครับชื่อแรกบริษัทกรรมสิทธิ์เลยก็คือบริษัทผมเองก็คืออาคเนย์แคปิตอลนั่นเองนะครับสนใจไงก็ติดต่อคันนี้ได้นะครับกับเลขไมล์ประมาณ 70,000 กว่ากิโลเท่านั้นแม่ใครหาอยู่ตอบโจทย์ได้ดีแน่นอนนะครับภายในสวยเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนนี่เปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วเห็นไหมเมื่อกี้บอกว่าเป็นสีอะไรสีแดงๆแล้วเปลี่ยน ambient light สีม่วงแล้วนะครับสวยเลยสวยเลยตรงนี้สีน้ำเงิน <laughs> เขาจะไล่เฉดสีไปเรื่อยๆนะสวยสวยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของผู้โดยสารตอนท้ายกันว่าเขาเป็นยังไง สีขาวนะครับคันนี้ในส่วนของคันนี้ใครหาสีดำสีขาวนะผมมีนะตอนนี้นะครับ พรมกระดุมมีมาแล้วนะครับเบาะ ผู้โดยสารตอนท้ายถือว่าดีนะครับให้มานะแล้วก็แอร์สามารถปรับได้นะปรับแอร์ความแรงอิสระได้ด้วยนะ2ช่องแบบนี้นะครับแล้วก็ที่พักแขนนะครับตรงนี้เพิ่มเติมเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของใส่ ของได้นะที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ม่านฝั่งนี้นะถือว่าโอเคนะครับเบาะหนังสวยทีเดียวนะครับใครหาอยู่คันนี้ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายเนี่ยเห็นไหมสวยสวยสวยทีเดียวนะครับสนใจไงก็ติดต่อทักทายได้นะครับเบอร์โทรผมด้านล่างนี้นะครับ 0834402297 เลยนะครับหรือว่าลูกค้าจะแอดไลน์เพิ่มเติมผมจากเบอร์นี้ด้วยก็ได้ แล้วก็ในส่วนของซื้อเงินสดไม่เก็บ VAT แล้วจัดไฟแนนซ์จัดได้สูงสุดถึง 84 งวดด้วยกันนะครับ สนใจไงก็ติดต่อทักทายได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าฝากไว้ด้วยกับ Mercedes-Benz E350e Plug-in คันนี้นะครับ พิกัดนะครับก็คือจะอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ ใครเดินทางมาไม่ถูกก็ add ไลน์ผมเบอร์นี้ด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวส่ง location ให้นะครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ